สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะสุเจนก็มาอยู่ที่หลีเป๊ะนะคะ ซึ่งเป็นวันที่สองแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่เราจะต้องเดินทางกลับแล้วนะคะ ก็จะมาบอกความประทับใจนะคะที่ได้ที่ได้มาที่หลีเป๊ะนี้นะคะ ประทับใจอย่างแรกเลยก็คือประทับใจอ่าบอสของเรานะคะ คุณสรวัตรไพศาลสรวัตรและก็คุณพัฒนาลีนะคะไพศาลสรวัตรก็คือบอสลุงนะคะ ท่านได้จัดงานนี้นะคะให้กับสมาชิกที่ประสบความสำเร็จนะคะที่สามารถสร้างรายได้ได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนนะคะ นั่นก็คือตำแหน่ง Ruby นะคะโค้ชสุเจนนะคะได้มาที่ทริปนี้นะคะด้วยตำแหน่ง Emerald นะคะซึ่ง ได้สร้างรายได้นะคะไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนนะคะติดต่อกันมาแล้ว หก เดือนนะคะก็สามารถขึ้นเป็นตำแหน่ง Emerald นะคะก็ได้มาทริปนี้ด้วยนะคะและก็ยังมีทริปอีกสองทริปนะคะที่รอนะคะที่จะได้ไปเที่ยวกันนะคะ บอสของเรานะคะท่านจัดงานนี้นะคะด้วยหัวใจของท่านเลยนะคะท่านอยากไปเที่ยวที่ไหนนะคะท่านก็ แสวงหานะคะสถานที่ที่เป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวที่ดีที่สุดนะคะเป็นระดับ วี ไอ พี ให้กับสมาชิกทุกท่านนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสุเจินถือว่าสุเจินโชคดีมากๆเลยนะคะที่ได้มาพบกับบริษัท Topup to Rich นะคะในช่วงที่เจอวิกฤตโควิดนั่นเองนะคะทำให้ชีวิตของสุเจินนะคะสามารถเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีที่ สวนกระแสนะคะในยุคนี้เลยนะคะสุเจินต้องขอขอบคุณนะคะบอสของเราด้วยหัวใจนะคะถ้าจัดงานนี้นะคะทริปนี้ให้กับเรานะคะด้วยมือของท่านเองนะคะต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะคะขอให้บริษัท Top Up Tourist นะคะเจริญเติบโตนะคะเป็นบริษัทที่ช่วยเหลือคนไทยทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสุเจินนะคะมีเป้าหมายนะคะ จะส่งต่อธุรกิจดีๆแบบนี้ให้กับคนไทยทุกคนนะคะเดี๋ยวเรานะคะมาพบกันที่ความร่ำรวยทุกคนนะคะสุเจินยินดีเป็นผู้แนะนำเป็นที่ปรึกษานะคะในการสร้างอาชีพนี้นะคะและก็เป็นโค้ชเป็นครูนะคะแล้วก็จะเป็นคนที่จะพาทุกคนนะคะได้ไปสู่ความร่ำรวยด้วยกันนะคะสวัสดีค่ะ